ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้นอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น มีความทุกข์ ความทุกข์นั้น เกิดขึ้น ทุกที ที่เรานั้น ยังไม่มี การดับจากความต้องการ ลูกทั้งหลาย ตราบใดก็ตาม ที่เรานั้น ยังมีความต้องการ เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง เมื่อเรานั้นยังมีความต้องการอยู่ เรา ย่อมมีความทุกข์อยู่เสมอ ยังสมมติว่า เรา ต้องการ บ้านสักหลังหนึ่ง ที่สวยๆที่น่าอยู่น่าอาศัย มีบริเวณหน้าบ้าน เรา ก็จะเป็นทุกข์ละ เพราะความต้องการของเรานั้น ก็จะส่งผล ทำให้เรา ดิ้นรนขวนขวาย เพื่อที่จะได้บ้านหลังนั้นมา บางคน ดิ้นรนไป ก็ได้มา บางคน ดิ้นรนไป ดิ้นรนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้มา เป็นเช่นนั้น แต่ตราบใดก็ตาม ที่เรานั้นยังมี ความต้องการอยู่ ความทุกข์ยังคงเกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอ ถ้าหากว่า ต้องการได้ รถสวยๆสักคันหนึ่ง ตามที่เราปรารถนา ต้องการได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ เราก็ต้องดิ้นรนขวนขวาย ให้เรา ได้รถคันนั้นมา บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ เกิดความทุกข์กับเรา ลูกทั้งหลาย อย่าว่าแต่สิ่งของเข้าของ ที่มันเป็น ทรัพย์สินเลยลูกเอ๋ย ขนาดอย่างสมมติว่า เราต้องการ แค่ต้องการให้ พ่อ คุยกับเราดีๆแม่ คุยกับเราดีๆถ้าเกิดว่าเขาเจอหน้าเราปุ๊บ ดันมีเรื่องมีเหตุ ที่เราได้ทำเอาไว้ เขาก็ว่าใส่เราบ้าง คุยไม่ดีใส่เราบ้าง เราก็ยังเป็นทุกข์เลย เพราะว่าเราปรารถนา ให้ท่านคุยกับเราดีๆยังมีความต้องการ เราก็ย่อมเกิดความทุกข์ จากความต้องการ อย่างสมมติว่า ถ้าเรามีแฟนสักคนหนึ่ง และเราก็ต้องการให้แฟน เอาอกเอาใจเรา ต้องการให้เขาไปไหนเป็นเพื่อนเราตลอด ตามใจเราตลอด ทีนี้ ถ้าเกิดความต้องการของเรานั้น ไม่ได้สมที่เราต้องการ เราก็ย่อมเป็นทุกข์เราร้อนเป็นเช่นนั้นไป วันนี้เป็นวันเกิด ครบรอบวันคล้ายวันเกิด ต้องการให้จัดงานแบบนั้นแบบนี้ ต้องการให้คนนั้นมาคนนี้มา เป็นเช่นนั้น เรา ก็ย่อมเป็นทุกข์ความต้องการนี้ ไม่ว่า จะสมหวัง หรือไม่สมหวัง หากว่าเราเกิดความต้องการแล้ว เราก็จะเป็นทุกข์ในสิ่งที่เรา ได้ตั้งเหตุขึ้นมา มันเหมือนอยู่ดีๆ เราก็ไปตีกรอบไว้ให้ตนเองเป็นทุกข์ ฉันต้องการอย่างนั้นนะอย่างนี้นะ ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามความต้องการของฉัน เมื่อเราไปตีกรอบให้ตนเอง ต้องพลอยเป็นทุกข์ ในสิ่งที่ตนนั้นต้องการ ลูกทั้งหลาย แค่ต้องการจะกินอะไรสักอย่างหนึ่ง อาหาร ที่ตนนั้น ปรารถนาจะกิน แต่มันไม่มีอยู่ตรงหน้า และมันยังไม่มีอยู่ตอนนั้น ก็ยังเป็นทุกข์ไม่ว่า จะเป็นเรื่องเล็ก จุกจิกกวนใจ หรือจะเป็นเรื่องใหญ่ๆโตๆมัน ก็ยังทำความทุกข์ให้เราได้อยู่ดีตราบใดก็ตาม ที่เรายังไม่ดับจากความต้องการนั้น ย่อมเป็นทุกข์อยู่เสมอ มันเป็นเหตุ อันก่อเกิดความทุกข์แก่เรา ทำให้เรา ต้องดิ้นรนขวัญขวายเป็นทุกข์เพราะมัน และอย่างสมมติว่า ถ้าเราไม่ได้ต้องการนะลูก ไม่ได้ต้องการ ให้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ตามใจเรา เราก็วางใจไว้เฉยๆกลางๆอะไรจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เราแค่ทำหน้าที่ของเรา ดีที่สุดก็พอ และถึงแม้ว่าเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีกรอบความต้องการ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ พูดดีกับเราก็ได้ ไม่พูดก็ได้ ไม่เป็นไร บ้าน สวยก็ได้ ไม่สวยก็ได้ ไม่เป็นไร แค่อยู่ได้ก็พอ ถึงเหตุถึงปัจจัย ถ้ามันจะมีมันก็ดีมีเอง เพียงแค่วันนี้ เราทำ ทุกอย่างให้ดีที่สุด ก็เพียงพอ ทำหน้าที่ของตน ให้ดีก็เพียงพอ มีแฟน แฟนจะตามใจเราก็ได้ไม่ตามก็ได้ช่างมัน ไม่สนใจ เมื่อถึงเวลา มันจะเป็นแบบไหน แล้วแต่ไม่สนใจเราก็พอใจ ในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาให้ ความสุขก็เกิดขึ้นจากตรงนั้นเอง เราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เร่าร้อนเดือดร้อนใจ อะไรเยอะแยะมากมาย มีอะไร เราก็กินอันนั้นไป เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะต้องกินสิ่งนั้นสิ่งนี้ กิน ข้าวของเยอะแยะมากมาย ที่ต้องไปสรรหามา ขวัญขวายมา ทำให้เรานั้น ต้องเป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ่ย หากว่าเราดับ ความต้องการของเรานั้นเอาไว้ ไม่ต้องให้มันมี พยายาม ลดให้มันเหลือน้อยลงที่สุดยิ่งลด ได้น้อยที่สุด เรา ก็ยิ่งไม่ทุกข์ตามสิ่งที่เรานั้น ได้ลดลงหากว่าความต้องการของเรา มากเท่าไหร่ เราก็ทุกข์มากเท่านั้น หากลดลงมาแล้ว ก็ทุกข์น้อยลง หากไม่เหลือเลย เราก็จะไม่มีความทุกข์อะไร เพราะเรา ไม่ได้ตีกรอบความทุกข์ เอาไว้ให้ตนเอง แท้ที่จริง ความต้องการนั้น มันเป็นเพียงกรอบที่เราตีกรอบเอาไว้ ให้เราเป็นทุกข์เท่านั้น ทุกอย่าง มัน ไม่ได้แปลว่า พอเราต้องการแล้ว มันจะสมดังความต้องการของเราเสมอไป มันมีแต่ทุกข์เท่านั้น ที่เกิดขึ้น ในความต้องการของเรานั้นทำให้เรา ต้องดิ้นรนเพื่อได้ตามความต้องการ การดิ้นรน ก็เป็นทุกข์ ขวัญขวายจนเกินความพอดี ก็เป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งทั้งหลายนี้แหละลูก คือเหตุของทุกข์และก็ไม่ได้แปลว่า ถ้าเราไม่ได้ไปตีกรอบความต้องการเอาไว้ว่า ฉันจะต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจตน และมันจะไม่มีสิ่งทั้งหลายนั้น อุบัติเกิดขึ้นมา ให้เราได้รับ ได้รู้ได้เห็น ได้เข้ามาในชีวิตของเรา อย่างเราไม่ได้ตีกรอบว่าจะมีบ้านสวยๆ ถ้าเกิดว่ามันถึงเหตุปัจจัยแล้ว สมควรแก่ที่เราจะได้ มันก็ได้เอง ถ้าเราไม่ได้ปรารถนาจะได้รถ ได้สิ่งของเข้าของสิ่งใดๆ เราไม่ได้มีคำว่าต้องการและตีกรอบ ความทุกข์ของเราเอาไว้ ถ้าถึงเวลา หากว่ามันจะมีสิ่งเหล่านั้น มันก็มีเอง พ่อแม่ คนรอบข้างของเรา ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ต้องการให้เขาต้องพูดดีกับเรา หรือว่าไม่พูดดีกับเรา ไม่ได้ตีกรอบตรงนั้นเอาไว้ เขา ก็ย่อมพูดดีกับเรา เมื่อถึงเวลา สมควรแก่เหตุ ลูกทั้งหลาย วันนี้ให้ลูกทำความเข้าใจ กับความต้องการ และลูก จงจำเอาไว้เถิดว่า ความต้องการนั้นคือความทุกข์ อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นในตัวของเรา มีอยู่ในเรา อย่าปล่อยให้มันต้องมาตีกรอบ ทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ จงปล่อยให้ทุกอย่าง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นั่นคือสิ่ง ที่ดีที่สุด จงจำเช่นนี้ อย่างนี้และนำไป ประพฤติปฏิบัติ สร้างตนเอง ให้พ้นจากความทุกข์ด้วยการดับความต้องการนั้นเถิด สาธุ